Tip and Trick วิธีติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อน เอสซีจี ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก แถมยังสามารถสะท้อนรังสีความร้อนได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันเลยครับ สาเหตุหลักที่ทำให้บ้านร้อนคือความร้อนจากแสงแดดที่แรงจัด เพราะประเทศไทยต้องเผชิญกับอากาศร้อนแทบทั้งปี ดังนั้นครับ ด่านแรกที่เราควรป้องกันความร้อนก่อนเข้าสู่ตัวบ้าน นั่นก็คือบริเวณหลังคาครับ ซึ่งแผ่นสะท้อนความร้อนที่มีคุณภาพจะต้องเป็นอลูมิเนียมฟอยล์แท้ทั้งสองด้าน จึงจะสามารถสะท้อนรังสีความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนได้สองวิธีมาดูกันเลยครับ วิธีที่หนึ่ง การติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบนแป ปูแผ่นสะท้อนความร้อนที่แถวแรกตรงเชิงชายจากขวาไปซ้าย รีดแผ่นให้เป็นตัว U ตามรูปทรงของแป วางกระเบื้องบนแผ่นสะท้อนความร้อนแล้วยิงตะปูยึดกระเบื้อง ปูแผ่นสะท้อนความร้อนแผ่นต่อไป โดยมีระยะซ้อนทับ สิบห้า เซนติเมตร การติดตั้งบริเวณสันหลังคา มีระยะซ้อนทับ ยี่สิบ เซนติเมตร ติดตั้งรางน้ำตามมาตรฐานให้เรียบร้อยครับวิธีที่สอง การติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนใต้แป ปูแผ่นสะท้อนความร้อนที่แถวแรกตรงเชิงชายจากขวาไปซ้าย ปูแผ่นสะท้อนความร้อนแผ่นต่อไป โดยมีระยะซ้อนทับ สิบห้า เซนติเมตร ส่วนการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบริเวณจุดอื่นๆ ใช้วิธีการติดตั้งเดียวกับการติดตั้งบนแปเห็นแล้วใช่ไหมครับ การติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด สามารถสอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ทั้งช่องทางออนไลน์ และร้านค้าวัสดุก่อสร้างชั้นนำนะครับ
เอส ซี จี Passion for Better.